โอ้โห อับอายชาวโลกเลยครับท่านผู้ชมฮะนี่สื่อไต้หวันลงข่าวสสประเทศไทยไปข่มขืนกระทำชำเรา นะนักท่องเที่ยว เขานักท่องเที่ยวชาวไต้หวัน นี่สื่อประเทศเขาลงเลยนี่อับอายไปทั้งโลกนะ นะสสประเทศไทยสสคุณภาพ มันไม่ใช่ ว่าอับอายเฉพาะไอ้สสส้ม มันหน้าตาของคนไทยเลยอะนะฮะ โอ้โหว่าคนไทยนี่บ้ากามเปล่าวะ ฮะคนไทยเป็นพวกบ้ากามว่าต่างชาติเขาไม่รู้หรอกครับสสส้มสสเขียวสสแดงต่างชาติเขาไม่รู้ด้วยหรอกเขารู้แค่ว่าสสไทย เออ ขึ้นชื่อว่าคำว่าคนไทยนี่ก็โอ้โห อับอายขายขี้หน้าไปแล้ว แถมไม่ลาออกอีกนะ เออ นะหน้าหนาหน้าทนจริงๆ สุดยอดมาก นะครับไอ้พรรคประชาชนส้มเนี่ยนะฮะ นะแล้วไอ้พรรคส้มบอกโอ้ย พรรคส้มอะไรเขาลาออกไปแล้วเขาไปอยู่พรรคอื่นแล้ว เออดูมันนะ เออ นะครับอยู่พรรคอื่นก็จริงแต่มันเคยอยู่พรรคมึงมาก่อนไง เออ นะ โอ้โห ดูสิฮะไอ้พวกด้อมส้มนะ เออ ตอนเลือกตั้งมาก็อยู่พรรคส้มไม่ใช่เหรอ นะหาเสียงมาก็อยู่พรรคส้มไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เออนั่นแหละนะครับเขาบอกให้ลาออกก็ไม่ลาออก นี่แหละไอ้พวกด้อมส้มชอบมากไอ้พวกด้อมส้มก็ยังบอกเลยส้มทั้งใจส้มทั้งใจยังมาพิมพ์คอมเมนต์อยู่เลยนะ มึงยังส้มทั้งใจอีก ชอบชอบมากสสบ้ากามนี่ชอบมากนะเออบ้ากามทั้งใจป่ะนะไอ้พวกด้อมส้มก็ชอบอยู่แล้วนะแต่พวกด้อมส้มมันจะเป็นพวกบ้าๆบองๆนะท่านผู้ชมนะมันจะมันก็เลยจะชอบคนบ้าๆบองๆบวมๆอย่างเงี้ยแหละ มันไม่ชอบคนดีเท่าไหร่ นะชอบคนแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม นะครับชอบคนแบบว่าอย่างไอ้โตโต้อย่างเงี้ยเริ่มเป็นมาได้ไงวะไอ้สสบางนาเป็นไปได้ไง นะเหมือนสามล้อถูกหวยไอ้พรรคส้มเนี่ยเลือกตั้งอีกทีคิดว่ามันจะได้ไหมล่ะท่านผู้ชม เออตอนนี้ก็เรียกว่า ทักษิณนี่ก็ลงพื้นที่นะ ก็จะทวงแชมป์เสื้อแดงกลับคืนมาจากพรรคส้ม นะครับเออ สมัยหน้าก็นะ เลือกให้มันดีๆหน่อยนะคนกรุงเทพนะ เออไปเลือกได้ยังไงวะเสื้อส้มมาทั้งกทมเลยโอ้โหคนกทมชอบกินส้มเน่าชอบคนกทมชอบอย่างนี้อ่ะ เออ นะครับคนกทมนี่คนเมืองนะ แทนที่จะแทนที่ว่าจะเป็นคนคนฉลาด นะ แต่ไปให้พวกด้อมส้มมาหลอกไม่รู้คิดอะไรอยู่